สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านครับ อยู่กับผมครับช่องบุญรอดดั้มTeamครับ อ่ะนี่เป็นคลิปต่อเนื่องกับ งานหลวงหัวหน้าโจ้ยครับที่มาเปิดน้ำครับนี่ปิดน้ำเสร็จแล้วก็จะทำการไปเปิดน้ำตรงมุมนู้นนะครับ นู่นมุมแรกที่คลิปที่แล้วที่ผมถ่ายให้ดูครับ เดี๋ยวหัวหน้าโจ้ยจะเดินไปนู่นนะ อย่าไปดูซิหัวหน้าโจ้ยบอกว่าตรงนั้นมีปลาอีก จะเยอะขนาดนี้ไหมรอบนี้เราไปดูกันว่าเจ้าต้าได้เยอะไหม อ่ะเดี๋ยวเราไปดูกัน ต้านี่ขอโชว์ดิ
อะไรนะ
โชว์ปลาหน่อยดิ
เอาโชว์โหลหน่อยโชว์โหลหน่อย
นี่โชว์โหลหน่อย
เอ้ย
โอ้โหนี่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  ฝีมือตาทิพย์ของหัวหน้าโจยฮะ
ไปสวย
อ่ะได้แล้วครึ่งคุเอ้ครึ่งกระปุ
ภาษาเขมรวันละคำ
ครับผม
ไตรปะตัว
ได้ โอ้ยอย่าสอนให้ผมพูดเลยลิงก็ยิ่งสั้นอยู่ โอ้รอเรือก็ควบไม่ค่อยกั้น
ไตรอาดอยไตรปะตัว
ได้ปัดกลัว
ป่าช้อน
ปลาช่อนโอ
โอเค
้
เดี๋ยววันหลังค่อยเอาอีกปลาหนึ่ง
ครับผมโอ้โหภาษาเขมรวลคำ
ไตรชโลย
โอ้
ไตรชโลย
ได้ อ่ะ อย่าเราขี้เกียจหัดพูดเดี๋ยวหาเวลาว่างๆค่อยหัด ลิ้นมันแข็งไปหมด อ่ะดูหน้าโจย
เออเอาให้
เจย
เออจอย
อ่ะ ลองดูโอ้นี่หัวหน้าโจยงัดต่อยูคานี่ออกครับเพื่อจะให้น้ำนี่ลงไปช่องนู้นนะให้มันไหลไปนู่นไม่เข้ามาที่บ่อนะไหลออกด้านข้างไปเลยครับ นี่ก็เวลาเกือบจะ พบค่ำแล้วเย็นๆแล้ว อ่ะ นี่หัวหน้าโจยกำลังจะเปิดร่องน้ำตรงนี้เพื่อให้ทะลุกันไม่ให้เข้ามาบ่อนะ อ่ะ ก็ไม่มีอะไรหรอกเดี๋ยวเราไปดูคลิปนี้จะจับปลาอีกรอบหนึ่งให้ดูครับ อ่ะเดี๋ยวเรามาดูดิว่าเป็นยังไงชักล่องใกล้เสร็จยัง นี่ครับจะชักล่องตรงนี้นะให้น้ำมันระบายไหลลงไปด้านข้างนี่ครับไม่ให้เข้าบ่อ ไปเอาไปปั้นคูไว้เรื่อยอ้าวเอ้ยดำกินออกห่างๆออกห่าง เอ้ยอ้าวหัวหน้าโจยจะไปทำอะไรดำกินอ่ะ อย่านะ สงสารดำกินเขานะ แล้วไปอยู่อะไรตรงนั้นล่ะ อ้าวดูนะ <laughs> ดูจะบีบดำกินให้ไปที่โคลนครับเอา ดูนะเดินไรโอ้ย เอา โอ้ยขาจมแล้ว โอ้ยไปแก้ดำกินหัวหน้าโจ้ยเจ้าดิ ดูขาลงไปที่โคลนแล้ว เดี๋ยวก่อนไปหาแก้เขา ดูนะชอบใจชอบใจโอ้ยไปบีบรู้อยู่ว่าตรงนั้นเป็นขี้โคลนบีบให้ดำกินถอยหลังไปนะหัวหน้าโจ้ย <laughs> <laughs> ทำงานใหญ่ใจต้องนิ่ง <laughs> โอ้ยอ่ะ ไม่เป็นไรไม่เป็นไรดำกินเรามีน้ำอยู่เยอะแยะ นี่อย่างดีแค่ขา เอาอย่าดูดิจะเอาอะไรอีกเนี่ย ออกมานะ ผมว่าแล้วว่าไอ้เอ้ยเอ้ย ดีโอ้ยนี่ทำแล้วก็ต้องขอโทษ ดูนะโอ้ยนี่นะ หัวหน้าโจ้ยเรานี่ สุดยอดเลย แกล้งแล้วก็ตักน้ำขึ้นมาให้ล้างขา โอ้ก็นึกว่าจะเอาน้ำสาดน้ำกินอีก ดีแท้ดีแท้ดีแท้ นี่แกล้งแล้วรู้จัก ขอโทษด้วยด้วยการตักน้ำให้ดำกินได้ล้างขา มารยาทดีคู่นี้ ถึงจะแกล้งกันบ่อยแต่ก็รักกันนะฮะ หยอกกันได้ตลอดเวลา อ่ะนี่แหละชอบไปอยู่ไอ้มุมที่อับๆมุมที่ให้ หัวหน้าโจยแกล้งได้มาทางนี้ดำกิน อ่ะ ผมอุตส่าห์ว่าจะรอไปดูเปิดน้ำตรงนู้น ได้คลิปตรงนี้เลยอ้าวออกมาออกมาอีกออกมาอีก ออกมาออกมา นี่ก็เหลืออ่ะนี่ลงไปข้างล่างเลยดำกิน ถึงเป็นคนชอบแกล้งแต่ก็รักนะหัวหน้าโจ้ยเรา เอาละครับเหลืออีกแค่ไม่กี่พุ่งกี่ก็จะทะลุด้วยกันแล้วนี่เอ้ยหัวหน้าโจ้เดินดูถอยหลังด้วยนะ รถตะแคงข้างเอียงไปซวยเลยนะ เดี๋ยวจะหาว่าไม่บอกอีก หัวหน้าโจ้ยบอกผมว่าโว้ยเฮียสาปลายังอยู่ตรงนั้นอีกเยอะเลยทางด้านหลังนั่น เสียดายถ้ามีเวลาผมว่าผมจะหานี่แกยังบอกเลยถ้าผมเปิดน้ำเมื่อไหร่ปุ๊บให้เอามองมาเลยฮะหรือตะข่ายเอามาเลย มาใส่เลยครับเพราะว่าปลาจะต้องไหลลงแน่ น้ำกินน้ำกินมานี่ มันจะไม่มีที่ไปอยู่แล้วนะ อีกก้าวเดียวก็จะลงขี้โคลนเหมือนเดิมนะ ขยับมาหาทางออกเร็ว ไม่มีทางออกอีก นี่โอ้ เอาใส่เดี๋ยวให้ ดำกีนทำไง ขยับทางให้แล้วขยับทางให้แล้วโอ้ลบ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  ลบลบ เกือบไป เกือบโดนช็อตที่สอง นี่ เดี๋ยวเราตามไปนะ ไปดูตอนเปิดน้ำนะ นี่เราดูตอนปิดน้ำก่อนดูหัวหน้าโจยแกล้งดำกินก่อน ผมอยากจะรู้เหลือเกินว่าบ่อลูกนี้มันลึกขนาดไหนเวลาน้ำแห้งแล้วเดี๋ยวให้ FC ทุกท่านโปรดติดตามนะครับบ่อหลวงงานนี้บอกได้คำเดียวว่าโอ้ถอยก่อน บอกได้คำเดียวว่ามีลั่นแน่บรรดาสายหกล้อทุกท่าน ทุกคันที่เข้ามาในทีมงานนี้ดูสภาพครับ นี่ชาวบ้านก็เริ่มมาตัดต้นไม้กันแล้ว เนี่ยแหละอย่าเปิดน้ำวันนี้อย่ารอดูข่าวอีกทีหนึ่งว่า จะมา เอาท่อซิ่งมาสูบวันไหนรอหัวหน้าโจ้ยรายงานข่าว ไม่เป็นไรน้ำมีเยอะแยะครับ เปื้อนหมดเลย โอ้ อันตราย น้ำกีนบอกว่าอันตรายอยู่ใกล้หัวหน้าโจ้ยแล้วชอบไปอยู่ใกล้เขาจังเลยรู้ว่าอันตราย
ไหนสิมากินกาแฟย่ามนี่
อ่ะมาแล้วนี่ก็ยูทูบเบอร์อีกช่องหนึ่ง อยู่นี่ก็ 3-4 ช่องไปแล้ว อ่ะเดี๋ยวเป็นนั้นว่าเดี๋ยวคลิปนี้เป็นอีกคลิปหนึ่งนะ
อยู่ในรถ
กับบ่องานหลวงของหัวหน้าโจ้ยเดี๋ยวผมขอจบเพียงเท่านี้ก่อน ฝากติดตามด้วยนะครับ และขอขอบคุณมากครับที่เข้ามารับชมช่องของบุญรอด สำหรับคลิปนี้บุญรอด กล่าวคำว่าสวัสดีครับ